เอ็นดูน้องโรฮาแต่งตัว cover ซีรีส์ Squid Game ถือเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของนักแสดงหนุ่มอ้วนรังสิตและภรรยาสาวชาวเกาหลี อย่างปาร์คฮยอนซอนหรือมะม่วง เพราะว่าน่ารักและอบอุ่นมากๆ แถมยังมีโมเมนต์น่ารักในครอบครัว ออกมาให้ได้ติดตามกันด้วย ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าตอนนี้ลูกชายอย่างน้องโรฮาก็ได้กลายมาเป็นขวัญใจคนใหม่ของพี่ๆชาวเน็ตกันไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักฉายแววความน่าเอ็นดู แถมคุณแม่คนสวยเองก็ยังแต่งตัวเก่งและก็ตามเทรนด์อีกด้วยล่ะค่ะล่าสุดในอินสตาแกรมโรฮา underscore โอปาก็ได้ออกมาเผยภาพความน่ารักของน้องโรฮาที่แต่งเป็น cover เป็นผู้เล่นหมายเลข สี่ห้าหก จากซีรีส์ที่กำลังมาแรงอย่าง Squid Game พร้อมระบุแคปชั่นว่า อีโมจิคอนขำสองอัน ทำเอาชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลย อินเทรนด์นะฮะโอ้ยนอน Squid Game หมายเลข สี่ห้าหก น้องโรฮาน่ารักที่สุดก็มา น่ารักมาก ๆ เลยครับหล่อมากๆ เรียกได้ว่าตามเทรนด์กันแบบสุดๆเลยแหละค่ะ เพราะว่าซีรีส์นี้เองก็กำลังมาแรงมากๆ แถมการแต่งตัวและละครก็กำลังฮิตอยู่สุดๆ เพราะว่านอกจากจากการทำเสื้อผ้าที่มีหมายเลขเหมือนกับผู้เล่นเขาออกมาขายแล้ว รองเท้าที่ผู้เล่นใส่นั้นยังขายดิบขายดี จนเกิดเป็นกระแส Squid Game Fever อีกด้วย แม่แม่แม่ก็ต้องยอมรับเลยเลยค่ะว่าเกาหลีเขาทำการตลาดมาเก่ง เพราะว่านอกจากจะได้ขายซีรีส์สู่สายตาต่างชาติแล้วยังได้ขายวัฒนธรรม และทำให้คนรู้จักประเทศเยอะขึ้นอีกด้วย น้องโรฮาเองก็เป็นลูกครึ่งเกาหลีก็ต้องตามเทรนด์กันเป็นธรรมดาแหละเนอะผู้ปกครองท่านไหนชอบชุดผู้เล่นก็สามารถไปหาซื้อกันได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้เองก็มีออกจำหน่ายมาเยอะมากแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อตัวในหรือเสื้อคลุมตัวนอกเหมือนกับผู้เล่นใน Squid Game เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นก็เอาโมเมนต์ความน่ารักของน้องๆมาฝากแฟนบ่อยๆกันนะคะ